น้องรีนาลูกสาว ออย-เธอ รับรู้พ่อแม่แยกกัน คุณพ่อสายสตรองอย่างออยธนา สุทธิกมล ที่เลี้ยงลูกสาวน้องรีนาได้อย่างอบอุ่น และเต็มที่กับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนคนนี้มาก ไม่เท่านั้น ยังคงทำหน้าที่คุณพ่อได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ซึ่งคุณพ่อออยมักจะชอบถ่ายภาพลูกสาวลงโซเชียล พร้อมชวนกันทำหน้าทำตาทะเล้นเล่นกล้องกันแบบฮาๆอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว ส่วนความรู้สึกของลูกสาวนั้นแน่นอนอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่พ่อและแม่ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วจะทำต่อให้ดี เชื่อว่าลูกก็คงรู้สึกข้างใน แต่พูดไม่ได้ ลูกพูดไม่เป็นก็จะเงียบๆ ในเรื่องมุมมองความรัก ออยธนาเผยว่าไม่ได้มองแล้ว ตอนนี้มองไปที่จะทำต่อไปอย่างไรให้มันดี ดูสถานการณ์ดำรงชีวิตต่อไปและช่วยกันดูแลลูก เรื่องความรักเลิกมองไปสักพักแล้ว